ทีนี้เดี๋ยวครูจะทำการเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกเพราะว่ารถของอาจารย์เนี่ยถ้าใครเคยติดตามครูมาเนี่ยจะถือว่าอาจารย์เขาโชคดีนะครับเพราะว่าครูเดินไปดูเนี่ยรถแกเนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องเลยนะฮะในช่องนี้คือไม่มีเลยครูก็เลยแนะนำให้แกเนี่ยมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะก่อนหน้านี้นะครับถือว่าโชคดีที่มันยังไม่พัง ส่วนผ้าเบรกหลังก็เหมือนกันอาจารย์เขาขับจนกระทั่งไม่มีผ้าเบรกนะครับเหลือแต่แผ่นเบรกเนี่ยหนีบกับจาน และครูก็เดินไปดูไปเช็คให้ก็เลยบอกว่า มันกินจานไปแล้วแล้วครูบอกใช้ไปก่อนกันละกันพอเดี๋ยวจานมันบางมากๆเข้าเนี่ยเราค่อยมาเปลี่ยนทีเดียวเลย นะวันนี้คือจานมันบางมากเลยนะครับนั่นเดี๋ยวครูถอดมาแล้วจะให้ดูนะครับก็จะถือโอกาสเนี่ยทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วจานเบรกไปเลย ในการเปลี่ยนจานดิสเบรกของจานเขาเนี่ยนะครับ X MAX เนี่ยต้องถอดท่อไอเสีย คือครูจะถอดเฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะครับ นะตรงคอท่อตรงนี้นะปลายท่อไม่ได้ถอดท่อมาทั้งใบ หลังจากถอดท่อไปเสร็จท่านจะต้องปลดตัวนี้นะครับตัวออกซิเจนเซนเซอร์ มันจะติดไปกับท่อถ้าท่านไม่ปลดท่านดึงออกมาเนี่ย สายออกซิเจนเซนเซอร์ขาดนี่ท่านอาจจะเสียตังค์หลายบาทนะครับครูปลดออกไปละ หลังจากนั้นมาถอดน็อตยึดระหว่าง arm กับแข้งเครื่องหนึ่งจุด สองจุด ถอดน็อตยึดสายอ่อนเบรกกับสวิงอาร์มนะครับอ่าถอด อ่านะครับแล้วครูก็ถอดน็อตยึดคาลิปเปอร์เบรก อ่าถอดทีเนี้ยมันจะออกยากนะครับเพราะว่า จานเนี่ยมันเป็นสันนะครับจะออกยากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไขควงปากแบนมางัดงัดมาหน่อยนึง แล้วก็ถอด น็อตยึดหูโช้คล่าง ถอดน็อตยึดเพลาล้อนะครับ ท่านจะใช้บล็อกลมบล็อกไฟฟ้ายิงหรือถอดยังไงนะเรื่องของท่านครูแค่บอกว่าต้องถอด อ่าพี่ปุ้ยขอไขควงปากแบนหน่อยครับเพราะว่า แล้วเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับเวลาผ้าเบรกมันสึกมากๆเนี่ยแล้วจานเบรกมันสึกเยอะๆเนี่ย ไอ้ลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกมันจะเคลื่อนที่ออกไปเยอะ ถ้าท่านไม่รีบแก้ไข ครูใช้คำว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้น ที่ลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันมีโอกาสหลุดออกไปได้สูง ชัดเจนนะมีความเสี่ยงสูงขึ้นที่ลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกมันอาจจะหลุดออกไปได้สูงครูไม่ได้บอกว่ามันต้องหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันนี้คือครูง้างไปนิดเดียวนะเดี๋ยวครูให้ท่านดูนะครับ เนี่ยท่านเห็นไหมครับว่าเนี่ยลูกสูบมันเคลื่อนที่ออกมาขนาดนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้คือครูงัดดันกลับเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าถ้ามันบางกว่านี้ไปอีกนี่คือมันยังหนาอยู่แต่เดี๋ยวคือครูจะเปลี่ยนจานนะครับจะเปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วย ถ้าท่านยังใช้ต่อในสภาพจานเบรกแบบนี้แล้วปล่อยให้ผ้าเบรกสึกไปมากกว่านี้ ลูกสูบมันจะเคลื่อนที่ออกมาเยอะกว่านี้นะครับมีโอกาสที่มันจะหลุดสูงขึ้นอันตรายนะครับ นะ บาดเจ็บเสียชีวิตไม่คุ้มค่านะครับแนะนำว่าแก้ไขเปลี่ยนไปเลยดีกว่า อ่ะ ครูขออนุญาตวางลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับน็อตอาร์ม อ่ะเดี๋ยวครูถอดน็อตล้อก่อนกันละกันนะครับ พวกนี้พี่ปุ้ยกับโปเต้เขามาคลายไว้ให้แล้วนะครับ อ่าน็อต มีแหวนมีบูทไหมเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ น็อตยึดอาร์ม นะพอดีลูกศิษย์ที่เป็นตากล้องให้อยู่ถามว่าทำไมครูเอามือมาคลายเองทำไมไม่เอาบล็อกลมบล็อกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวครูให้ดูนะ ในกรณีที่น็อตตัวเนี้ยโดยส่วนใหญ่เขาเป็นสนิมอยู่แล้วเพราะเขาอยู่ข้างล่าง ถ้าเราใช้บล็อกที่มีแรงขันหรือแรงขับสูงๆมาเนี่ย แล้วเรายิงหรือเรากระแทกมันออกไปเลยเนี่ยถ้าเกิดมันแน่นมากๆเข้าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อ่ามันอาจจะทำให้หูแข้งตรงเนี้ยแตกได้นะครับแนะนำว่าใช้ใช้แรงคนขันก่อนดีกว่า ตัวบนจะน้อยกว่าเห็นไหมครับเพราะมันอยู่สูงกว่าแต่ตัวล่างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ชัดเจนไหมครับเป็นสนิม อ่ะ ครูเอาอาร์มออก ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวครูก็จะทำการถอดเปลี่ยนในนี้เลยนะครับครูก็จะไปเอาลูกบล็อกเดือยโผล่มาแล้วครูก็จะทำการคลาย พอครูคลายเสร็จเอาจานอันเก่าออกปุ๊บครูจะเอาจานอันใหม่มาใส่ แล้วเดี๋ยวจะขันประแจปอนในนี้เลยนะครับคือครูไม่เอาล้อออกนะ นะส่วนตรงเนี้ยถ้าทำงานกันจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่า ให้นำลมมาเป่าเศษขี้ฝุ่น ตรงเนี้ยจะเป็นขี้ฝุ่นที่เกิดจากละอองผ้าเบรกท่านต้องมีแมสใส่นะครับเพราะว่าฝุ่นละอองเหล่านี้ครูครูย้ำอยู่ทุกคลิปว่า มันมีส่วนประกอบของพวกแร่ใยหิน สูดดมเข้าไปมากๆนะครับส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของท่าน อ่าเดี๋ยวตรงนี้คือครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเอาลมมาเป่าก่อน อ่านะครับตอนนี้นะครับครูเอาจานดิสเบรกเก่าออกมาแล้วนะครับแล้วครูให้เปรียบเทียบกับจานดิสเบรกใหม่ อันใหม่ที่ครูให้พี่ปุ้ยไปเบิกมานี่จานดิสแท้นะครับในงบประมาณนี่พันต้นๆนะครับเฉพาะจานอย่างเดียว ทีเนี้ยดูจากตาเปล่าคือท่านก็เห็นใช่ไหมความหนามันแตกต่างกัน แต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นค่าเป็นตัวเลขเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะนั่นครูจะวัดให้ดูนะครับ อันใหม่เนี่ยคือผิวสัมผัสมันเรียบทั้งสองด้านครูเอาเวอร์เนียวัด ปรากฏว่าครูวัดความหนาได้เนี่ยคือห้ามิลลิเมตร ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือครึ่งเซน นะครับห้ามิลครึ่งเซน ทีนี้ครูวัดอันเก่าจริงๆวัดอันเก่าเนี่ยมันวัดไม่ชัวร์นะเพราะตัวนี้มันจะเป็นสันอยู่แต่เอาคร่าวๆครูวัดให้ดูนะครับ ครูวัดได้อยู่ประมาณสองมิลครึ่ง นะสองมิลครึ่งของใหม่ห้ามิลอันนี้สองมิลครึ่ง หายไป ครึ่งหนึ่ง นะครับสาเหตุเพราะว่าที่ครูบอกไปแกเคยขับรถแล้วปล่อยผ้าเบรกหมดจนกระทั่งเหลือแต่แผ่นเหล็กเนี่ยมาสีกับจานทีเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังมา โอเคนะชัดเจนนะครับอ่า ครูก็นำจานเบรกอันใหม่ไปติดตั้งทีนี้เวลาติดตั้งท่านไม่ต้องกลัวใส่ผิดยกเว้นท่านจะฉลาดน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าสองด้านเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ด้านที่ถูกต้องด้านนอกตัวเนี้ยเขาจะมีบ่าเพื่อรองรับน็อตยึด ถ้าฝั่งเนี้ยมันจะเรียบ โอเคนะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตเอาจานดิสไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวจะทำการขันด้วยประแจปอนทีนี้บอกก่อนนะครับว่า ค่าแรงขันของเขาเนี่ยคือตัวละสิบเจ็ดฟุตปอนด์ อ่ะหยุดวิดีโอไว้เลยครับ อ่ะทีนี้นะครับครูติดตั้งจานดิสเข้าไปเสร็จแล้วนะครับครูจะทำการขันน็อตหรือโบว์ยึดสามตัวแล้วกันเดี๋ยวบอกครูเรียกน็อตอีกนะครับโบว์ยึดจานดิสเบรกสามตัว ค่าแรงขันสามตัวเนี่ยคือสิบเจ็ดฟุตปอนด์ เดี๋ยวครูจะแบ่งขันอย่างนี้นะครับสิบ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด อ่าตอนนี้ครูตั้งไว้สิบก่อนนะครับอ่าครูขันตัวแรก สิบแล้วนะครับ สิบแล้วนะครับ เหมือนไม่ได้ออกแรงนะเพราะครูต่อด้ามยาวเลยนะครับ สิบ อ่าทีนี้ครูจะมาตั้งเป็น สิบห้า ตัวที่สองนะครับสิบห้า ตัวที่สามนะครับสิบห้า อ่าทีนี้ตามค่ามาตรฐานเลยนะครับตัวที่สี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัวที่หนึ่งนะครับ สิบเจ็ดตัวที่สอง สิบเจ็ดตัวที่สาม อ่า แล้วครูก็จะปล่อยไว้สักครู่หนึ่งแล้วครูจะมาขันทวนใหม่ ก็สมมุติต่อไปเลยว่าครูทิ้งระยะไว้สักครู่หนึ่งนะครับอ่าครูมาขันทวนเที่ยวสุดท้าย สิบเจ็ด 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 ก็เป็นอันว่าครูก็ติดตั้งจานดิสเบรกอันใหม่เข้าไปพร้อมกับขันค่าโบลยึดได้ถูกต้องตามมาตรฐาน ทีนี้ครูก็จะทำการประกอบตัวสวิงอาร์มน็อตยึดหูโช้คเข้าไป แล้วก็จะทำการเปลี่ยนผ้าเบรก นะเดี๋ยวช่วงติดตั้งสวิงอาร์มกลับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับอ่าหยุดไว้ก่อนนี่นะครับคือครูก็ใส่ตัวสวิงอาร์มเข้าไปเรียบร้อยนะครับเวลาใส่ไปจะมีน็อตยึดอาร์มกับแข้งสองจุดนะครับแล้วก็น็อตยึดหูโช้คล่างตัวขวาหนึ่งจุดแล้วก็ขันน็อตเพลาล้อไปเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวครูก็จะทำการเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับซึ่งในคลิปเนี้ย ก็เป็นผ้าเบรกของแท้นะครับก็ชุดนี้ก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ นะอันนี้ยังไม่รวมค่าแรงนะคือเฉพาะผ้าเบรกนะครับ ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับเพราะว่าตรงของผ้าเบรกเนี่ยคือครูเคยทำคลิปเปลี่ยนผ้าเบรก X MAX ไปแล้วนะครับ อ่านะครับตอนนี้ครูก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ของแท้เข้าไปให้อาจารย์เขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดีนะครับก็คือผ้าเบรกแท้เนี่ยเขาจะมีแผ่นเก็บเสียงหรือแผ่นซับเสียงเนี่ยคือแถมมาให้แต่อันเนี้ยคือเราก็ควรจะเก็บเอาไว้นะครับเผื่อในกรณีที่ เดี๋ยวเที่ยวหน้าไปเปลี่ยนที่อื่นมาแล้วเกิดมันหายไปนะครับมันมีประโยชน์นะครับ อ่าเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จเรียบร้อยครูก็ใส่สายอ่อนเบรกใส่น็อตยึด นะครับทุกอย่างตรงจุดนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวครูก็จะทำการใส่ท่อไอเสีย นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวครูจะต้องขันปอนให้อาจารย์เขานะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตติดตั้งท่อไอเสียใส่น็อตยึดไว้คร่าวๆก่อนนะครับโอเคนะอ่าหยุดวิดีโอพี่ปุ้ย อ่านะครับ ตรงน็อตยึดล้อเนี่ยนะครับน็อตหรือนัทก็แล้วแต่นะครับแล้วเราจะออกเสียงนะครับ ตัวนี้ใช้ค่าแรงขันเก้าสิบสองฟุตปอนด์นะครับ ครูก็ใช้ประแจวัดแรงบิดขันให้อาจารย์เขาเรียบร้อยนะครับ น็อตหิ้วท่อหรือน็อตยึดปลายท่อสามตัวพี่ปุ้ยก็จัดการขันให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกับ Yamaha X MAX นะครับคือครูก็ทำไปทั้งหมด อ่าสามจ็อบ นะถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับไส้กรองน้ำมันเครื่อง อ่าเปลี่ยนจานดิสเบรกแล้วก็ อ่าเปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายให้ นะเพราะถ้าครูจำไม่ผิดที่ครูย้ำนะครับว่า เคยทำกับครูตอนเดือนมีนานะครับก็น่าจะ ปีหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวปีใหม่จานเขาคงขับรถออกทริปท่องเที่ยวของเขา นะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบ อ่าแล้วอีกนิดนึงนะครับหลังจากใส่ท่อไอเสียเสร็จนะครับอย่าลืมมาเสียบปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์เข้าที่ด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ